สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ โอ้โห คลั่งรักแล้วหนึ่ง บอลกฤษณะกับแคปชั่นชมเมีย แฟนๆ แห่เห็นด้วย โอ้โห คลั่งรักแล้วหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งที่เรียกว่ารักภรรยามากๆ สำหรับบอลกฤษณะ อมิตรสูญ สามีอุ้มลักขณา ที่มักจะมีช็อตหวานๆ ให้แฟนๆ ได้เห็นอยู่บ่อยๆ รวมถึงความเซ็กซี่ที่พร้อมเสิร์ฟให้แฟนๆ ได้ชื่นชมใน ไอ จี อยู่เสมอๆและล่าสุดใน ไอ จี ของฝ่ายชาย แอทกฤษณะ ดอทบอล เจ้าตัวโพสต์รูปภรรยาของตัวเองนั่งอยู่บนรถหรู พร้อมเขียนแคปชั่นที่ทำเอาคนเข้าไปอ่านถึงต้องร้องว้าว โดยมีแคปชั่นว่า ให้ภรรยาเป็นนางแบบถ่ายคู่รถให้ รถดูหมองไปเลย เมียสวย ด้านอุ้มก็เข้าคอมเมนต์ว่า สวยกว่ารถก็เมียนี่แหละ งานนี้ทำเอาแฟนคลับที่ติดตาม ไอ จี เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า พี่บอลคลั่งรัก อวยไปค่ะ นางสวยจริงจัง งุ้ย เห็นด้วยค่ะพี่บอล แต่รถก็ยังสวยอยู่นะคะ เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ไอ จี กฤษณะ ดอทบอล และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ